โปรโมชั่นหน้าร้อนคุ้มแค่ไหนไปดูกัน ร้อนๆแบบนี้มีรถไปเที่ยวสงกรานต์กันหรือยัง นี่เลย 4 ประตูเตี้ย SDA ใช้เงินออกรถที่ 29,900 บาท แต่งครบจับเต็มได้อะไรบ้างไปดูกัน ยังไม่หมดแค่นั้น รับรถก่อน 15 เมษายน 2566 เอาไปเลยแหวนทองแบบนี้ สวัสดีค่ะอีซูซุพลอยโปรเทพ วันนี้พลอยจะมาแนะนำ4ประตูเตี้ย SDA ใช้เงินออกรถที่ 29,900 บาทเท่านั้น เอารถไปเที่ยวสงกรานต์กันแดดร้อนแบบนี้ไม่ต้องนั่งแล้วมอไซค์โปรนี้มาพร้อมล้อแม็กซิ่งขอบ 18 สามารถเลือกลายเลือกซีรีส์ยางได้ พร้อมจัดทรงตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ ได้ฟิล์มใสแบบนี้ถ้าใครไม่กลัวร้อนก็เอาฟิล์มเขียวไป แต่ถ้าใครกลัวร้อนเรามีฟิล์มเซรามิกเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ กระบะ liner ก็มีให้ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่ม สามารถเลือกได้จะเอาแบบตัดหรือแบบเต็ม โอ้โห ข้างหลังกว้างขวางมากสามารถนั่งเล่นน้ำได้หลายคนเลย ได้ค้ำท้ายด้วย ความคุ้มยังไม่หมดแค่นั้น ได้ท่อซิ่งปลายไดหรือหน้าเพลาเราก็จัดให้ คิดว่าของแถมที่ให้ไปหมดแล้วใช่ไหม ยังไม่หมด มีของแถมอีก 15 รายการ แต่เซลล์ไม่ไหวพูดแล้วเหนื่อยมาก ความคุ้มของลูกค้าคุ้มมาก แต่เซลล์ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว ถ้าใครอยากออกรถอีซูซุต้องพลอยโปรเทพกับซอเลสซิ่งหรืออีซูซุแสงมงคลเท่านั้น อาชีพไหนๆก็ซื้อได้ ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศ ช้าหมดอดนะจ๊ะเร็วๆนะ เพราะว่าโปรแหวนทองรับรถก่อน 15 เมษายน 2566 เท่านั้น ถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม จะทิ้งไลน์กับเบอร์โทรไว้ให้ที่ข้างล่างนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โปรโมชั่นนี้ถูกใจสายซิ่งแน่นอน ต้องมีรถใช้ก่อนสงกรานต์แล้ว อากาศร้อนๆแบบนี้ มาซื้อรถกับพลอยเถอะค่ะ